นะแล้วก็นักศึกษาทุกคนที่ดูคลิปนี้ด้วยนะครับ การวัดนะครับการวัด การวัดเนี่ยภาษาอังกฤษเรียกว่า measurement นะครับ measurement หนูจำ keyword ที่ผมพูดไปแล้วกัน measurement เนี่ยเดี๋ยวหนูไปลอง search สัก สักแหล่งที่ดีๆหนูจะเจอคำที่ถูกต้องนะครับแล้วหนูจะเขียนถูกนะครับภาษาอังกฤษนะครับ measurement เนี่ยแปลว่าการวัด นะครับ ส่วน instrument แปลว่าเครื่องมือวัดนะครับนักศึกษาอย่าสับสนนะ measurement กับ instrument นะครับ ทีนี้การวัดเนี่ยมันมีการวัดทางตรงกับการวัดทางอ้อมนะครับการวัดทางตรงก็คือการวัดโดยได้พารามิเตอร์ตรงกับเครื่องมือวัดที่นักศึกษาต้องการอย่างเช่นอันนี้ที่ผมหยิบมาให้ อันนี้นะครับเรียกว่า analog analog ดี ซี ammeter นะครับนักศึกษาวัดไปยังไงก็ตามนักศึกษาก็จะได้พารามิเตอร์ที่ชื่อว่าแอมแปรออกมานะครับไม่มีทางที่จะได้ voltage ออกมานะนะครับ อันนี้เป็นเครื่องมือวัดสำหรับได้ค่าแอมมิเตอร์เป็นการวัดทางตรงเพื่อให้ได้ค่ากระแสไฟฟ้าออกมานะครับ มีโวลต์มิเตอร์อีกอันหนึ่งนะอันนี้ analog ดี ซี นะครับ analog ดี ซี โวลต์มิเตอร์นะครับก็จะได้พารามิเตอร์ที่ชื่อว่า voltage หรือแรงดันไฟฟ้าออกมานะครับ พอนักศึกษาวัด ได้พารามิเตอร์เช่นกระแสไหลเข้าตัวต้านทานรวมทั้งแรงดันตกคร่อม ตัวต้านทานที่นักศึกษาสนใจถ้านักศึกษาอยากได้วัตต์ นะครับนักศึกษาอาจจะใช้วัตต์มิเตอร์เอามาวัดใช่ไหมครับแต่ถ้านักศึกษาไม่มีวัตต์มิเตอร์นักศึกษาสามารถใช้หลักการที่ชื่อว่าการวัดทางอ้อมก็คือนำ voltage ที่ได้กับแอมแปร์ที่ได้มาคูณกันจริงไหม เราเรียกการวัดแล้วได้พารามิเตอร์ที่ไม่ได้มีเครื่องวัดตัวนั้นว่าการวัดทางอ้อมไม่งงนะครับนะครับการวัดทางอ้อมก็มีอยู่ทั่วไปโดยเฉพาะการวัดพารามิเตอร์ที่ ที่มีความซับซ้อนนะครับบางครั้งอย่างเช่น อย่างเช่นที่สมัยอาจารย์ทำงานก็จะเป็นการวัดความหนาแน่นของก๊าซ มันก็จะมีเรื่องของความถ่วงจำเพาะ แรงโน้มถ่วงโลกนะครับขนาดหน้าตัดนำมาคำนวณคูณกันนะครับแล้วก็ได้ผล ของความหนาแน่นก๊าซนั้นอีกทีนะครับอันนี้ก็ ไปไกลหน่อยนะครับวันนี้นะครับอาจารย์ก็อยากจะให้พวกเราเนี่ย ศึกษาการใช้งานนะครับแล้วก็คำนะครับให้ถูกต้องนะครับอย่างแรกนะครับให้นักศึกษาจด รายละเอียดที่อยู่ที่หน้าปัด โดยที่ จดตามที่ตัวเองเข้าใจที่ผมจะจะไล่ดูทีละคนแล้วผมจะเริ่มชี้แนะว่าควรจะจดอะไรอย่างแรกให้นักศึกษาลองดูซิว่าอะไรมันน่าสนใจโอเคไหมครับ ผมจะบอกตรงเลยว่าสิ่งที่ไม่น่าสนใจคือยี่ห้อ นะครับ ส่วนสิ่งอื่นๆ น่าสนใจหมด ลอง ลอง ลองแกะรอย ลอง ลองดูซิว่า เอ๊ะ มันมีอะไรน่าสนใจกันแน่ ลองดูนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเพิ่มเติมความรู้ให้ รายคนนะครับ ทุกอันเลย ตู้นี้นะครับ มีสองชุดทดลอง เหมือนกันนะครับ โดยมีการสกรีนรูปของเครื่องมือไว้นะครับ ฉะนั้นถ้านักศึกษาทำหายหรืออะไรมันก็จะโหว่ให้เห็นเห็นไหม นะครับ วางให้ถูกแล้วกันก็อย่าวักมักง่ายอ่ะนะ ส่วนถ้าเครื่องหายนักศึกษาก็ จดบันทึกไว้ด้วยว่าตู้ไหนมันหายรวมทั้งอันไหนที่มันชำรุดนะครับ เพราะว่ามันใช้กันมา สองสาม รุ่นแล้ว ได้มาเมื่อปี หกสิบ หกสิบเอ็ด ไงนะ มันอาจจะมีการใช้งานที่ผิดประเภทแล้วมันทำให้เกิดความเสียหายมาโดยที่เราไม่รู้นะครับ ต่อไปนะครับนักศึกษาเรียกชื่อให้ถูก การเรียกชื่อให้ถูกไม่ยากเลยนักศึกษา ในแต่ละ unit เนี่ย จะมีชื่อเขียนไว้อยู่แล้ว อยากให้นักศึกษาจริงจังกับการเรียกครับ ไม่เรียกคำทับศัพท์หรือว่าคำนิยม ให้เรียกตามชื่อที่มันสกรีนเลย Laboratory Power Supply โอเคปะ นักศึกษางงผมพูดไหม ถ้านักศึกษากลัวผิดนักศึกษาเห็นชื่อไหม อ่านซะแล้วก็จดซะ โอเคนะครับ ให้ขึ้นใจเลย อันนี้ชื่ออะไรครับ จริงๆ เราเรียกกันนิยมเรียกว่า Function Generator แต่มันก็มีอยู่ คำเต็มๆมันที่นอกเหนือจากคำว่า Function Generator ก็คือ Arbitrary โอเคไหมครับ เรียกด้วย เรียกให้เต็มๆเลย โอเคไหมครับ เรียกให้ขึ้นใจเลย แล้วเวลาสงสัยหรือเวลาเรียกชื่อหน่วยต่างๆ ให้อ้างคำเหล่านี้เต็มๆ โอเคไหมครับ แน่นอนครับ มันอาจจะยาว มันอาจจะฟุ้งเฟ้อ แต่นี่คือสิ่งที่ถูกต้องที่สุดแล้วนักศึกษาเข้าใจผมนะ นะครับ ต่อมา นี่คือ แน่นอนครับ พระเอกของเราที่นักศึกษาจบกันในปีสี่ ออสซิลโลสโคป แต่คำว่าออสซิลโลสโคปนั้นสั้นไป ถ้าพูดถึงออสซิลโลสโคปในในในปัจจุบันมันเป็นดิจิทัลหมดแล้วแหละ โอเคไหมครับ แต่ถ้าพูดถึงออสซิลโลสโคปในในในคำกว้างๆนักศึกษานักศึกษาเคยเห็นร้านซ่อมทีวีโบราณไหมที่เขาจะมีเครื่องยาวๆ จอเขียวๆ อันนั้นคือแบบเก่า อันนั้นคือแบบจอภาพที่ไม่ใช่ดิจิทัลนะครับ อันนี้นะครับมีชื่อเรียกอยู่ Digital Storage Oscilloscope โอเคไหมครับ ดิจิทัลคือดิจิทัลอะรู้จักนะ อ่า รู้จักดี Storage แปลว่าบันทึก แปลว่ามันความสามารถของมันบันทึกได้ โอเคไหมครับ ฉะนั้นนักศึกษา เดี๋ยวจะได้เจอการบันทึกภาพ นะครับ มันมันมันจะบันทึกเป็นไฟล์แล้วนักศึกษาก็ดึงภาพเข้าเข้าไฟล์ไป โอเคนะครับ นะครับ แล้วก็ออสซิลโลสโคปนะครับ โอเคนะ อยากให้นักศึกษาศึกษาออสซิลโลสโคปให้ถ่องแท้มากๆเลยนะครับ รวมทั้งการใช้งานฟังก์ชันต่างๆ ซึ่งเดี๋ยวจะ ได้เจอใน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 ภาวะอันใกล้นี้แหละนะนะครับ ต่อมาอันนี้เรียกอะไร ก็เรียก Universal Plug-in Board มีชื่ออยู่ โอเคนะครับ กลัวเขียนผิดก็มีมีศัพท์อยู่นักศึกษาเขียนซ้ำๆเลย เขียนเหมือนครูเขาบังคับให้คัดไทยอ่ะ ทำไปเลย เดี๋ยวผมขอตรวจเลยคนละคนละยี่สิบ เนี่ยชื่อละยี่สิบโอเคป่ะ แล้วอาจารย์ขอเขียนสดๆให้ดู เขียนถูกไหมโอเคป่ะ เออ ไม่เห็นต้อง diff ไม่เห็นต้อง integrate เลยเห็นไหมไม่ได้ใช้ทักษะความสามารถอะไรมากมาย ใช้ความแบบความจำหน่อยนะครับอ่ะส่วนเหล่านี้นะครับ อยากให้นักศึกษาไล่เช็คสังเกตนะครับ อย่างแรกเลยดิจิทัลนักศึกษาพอจะเริ่มแยกแยะออกใช่ไหมได้เรียนอะไรดิจิทัล รู้จักอนาล็อกไหม อนาล็อกนะครับ มันมีความหมายของมันก็คือต่อเนื่องกัน ไม่ขาดหาย ฉะนั้นการแสดงผลของมันทำไมถึงเรียกว่าอนาล็อก หลายคนบอกว่ามันเป็นเข็มคำว่าเข็มมันเป็นกายภาพที่ค่อนข้างเบื้องตื้นขึ้นไป โอเคป่ะ มันมีการแสดงผลมีความต่อเนื่องป่ะ จากศูนย์ไปหาค่าที่ต้องการ มันไม่หายแวบไปหนึ่งปีแสง หรือแวบไปอดีตชาติภพนู้นแล้วเข็มค่อยโผล่มาจริงป่ะครับ มันต่อเนื่องกันครับ มันไม่ได้ขาดหายไปไหน นี่คือคุณลักษณะที่เรียกว่าอนาล็อกจำไว้นะ โอเคผมพูดป่ะ ฉะนั้นทันทีที่นักศึกษาเห็นนะครับ พูดเลยว่าอนาล็อกหรือดิจิทัลก่อน เวลาเห็นเครื่องมือวัด มันจะมีคำนี้นำหน้าก่อน เห็นไหมครับ อันนี้อันนี้มันชื่อว่าดิจิทัลเห็นป่ะ เออ ส่วนนี้เห็นปุ๊บ
อนาล็อก
ดิจิทัล อนาล็อก อนาล็อกอะไร เอ ซี ดี ซี เราก็ดูสัญลักษณ์ข้างใน
เอ ซี
อ่า เอ ซี ครับ เพราะมีรูป sine wave อยู่นะครับ คุณลักษณะภายในนักศึกษาได้เรียนทฤษฎีมา ถ้าจำได้ก็จะเห็นว่ามันมีความแตกต่างนะครับ ไม่ใช่เอา ดี ซี ไปวัด เอ ซี เอา เอ ซี ไปวัด ดี ซี วัดให้ตรงนะครับ อนาล็อก เอ ซี โวลต์มิเตอร์ โอเคไหมครับ สิ่งเหล่านี้สำคัญทั้งสิ้นนะครับ ในคำแต่ละคำที่พูด รวมทั้งสิ่งนี้ครับ ตัวเลขที่นักศึกษาเห็นภายใน นักศึกษาจะเห็นคำสำคัญอันหนึ่งเลยคือ คลาส อันนี้คือคลาสอะไรครับ
เจ๊จ้าหนูหนึ่งจุดห้าค่ะ
ใช่ครับ คำว่าคลาสนี่แหละครับที่เป็นตัวบ่งบอกถึงคุณภาพเครื่องมือวัดตัวนั้น ไม่ใช่นักศึกษาเห็นสะดวกเข้าไว้ เฮ้ยเบาดีทำไมถึงใช้เครื่องนี้วัดล่ะครับ มันเบาดีค่ะอาจารย์ มันเล็กดีค่ะอาจารย์ มันแพงดีค่ะอาจารย์ บางทีสมมติข้างในทำจากทองคำ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ตัวบ่งบอกเลยว่าเครื่องมือวัดตัวนี้มีคุณภาพ แต่คำว่าคลาสเท่านั้นครับที่จะบอกว่าเครื่องมือวัดตัวนี้คุณภาพอยู่ชั้นไหน โอเคไหมครับ คลาสแปลว่าชั้นใช่ไหม เอาง่ายๆเลย ยิ่งเลขน้อย ยิ่งดี ยิ่งเลขน้อย ยิ่งแพง ยิ่งเลขน้อย ยิ่งแม่นยำครับ นักศึกษาจะเห็นว่าที่โต๊ะโต๊ะแลบเนี่ย ก็จะมีโวลต์มิเตอร์และแอมมิเตอร์ด้วยเช่นกัน ทำไมเราถึงไม่เอาโวลต์มิเตอร์และแอมมิเตอร์ที่อยู่หน้าเนี้ย หน้าผังงานตรงเนี้ยไปวัด เพราะอะไรครับคลาส เห็นคลาสป่ะ คลาส สองจุดห้า นักศึกษาเห็นไหมครับ
ค่ะ
เลขมันมากกว่า เลขมันมากกว่าตัวนี้ไหม
มากกว่า
ใช่ครับ ผมได้บอกไปแล้วว่าเลขยิ่งมากยิ่งไม่ดี จริงไหมครับ ฉะนั้นเอาไว้แค่ดูแต่อย่านำไปใช้ในการวัดที่เป็นเชิงลักษณะละเอียด โอเคไหมครับ เพราะคลาสมันค่อนข้างมีเลขสูง โอเคไหมครับ โอเคไหมครับ และต่อมา นี่ก็คือคำถามที่นักศึกษามักจะตก ตอนทำแลบกันมากที่สุดเลยก็คือ แล้วมิเตอร์ลักษณะแบบนี้ละอาจารย์ ทำไมมิเตอร์ลักษณะแบบนี้ถึง
มิลลิแอม
ถึงเออทำไมถึงแบบ ทำไมต้องรอ บางทีมันมีไม่พอทำไมต้องรอทำไมไม่ใจร้อนรีบใช้อันนี้ ดูคลาสมัน
ศูนย์จุดห้าเหรอคะ
ใช่ครับ ละเอียดไหมครับ ละเอียดขึ้นอีกใช่ไหมครับ
ด้วย
เนี่ยครับ แล้วคุณก็เห็นว่าอะไร ยิ่งคลาสสูง ลักษณะความบึกบึนจะยิ่งใหญ่ เพราะอะไรครับ มันเป็นลักษณะที่เป็นมิเตอร์เชิงห้องแลบละเป็นเชิงห้องปฏิบัติการ ผมจะบอกให้เลยนะ แล้วคลาสเช่น ศูนย์จุดหนึ่ง คลาส ศูนย์จุดหนึ่งห้า คลาส ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มีไหม มีครับ แต่เหล่านี้จะไม่เห็นได้ตามทั่วไปใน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 พื้นที่แบบนี้ละ จะอยู่ที่สถาบันนั้นๆแห่งชาติ โอเคป่ะ ก็จะมี อุปกรณ์ที่เชิงลึกระดับชาติเลยครับ อยู่ที่สถาบันมาตรวัดวิทยาแห่งชาติครับ อยู่ที่รังสิตคลองห้า อ่า อันนั้นก็จะเป็นแบบระดับแบบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง โอเคไหมครับ หน้าตาเป็นห้องเป็นตู้เลย เพื่ออะไร สงสัยไหม เพื่อเอามาสอบเทียบไงครับ นั่นคือสิ่งที่ถูกต้องแม่นยำแม่นยำมากสุดใช่ไหมครับ สมมติอันนี้เป็นคลาสอะไร อันนี้ไม่ต้องสมมตินะอันนี้คลาส ศูนย์จุดห้า สิ่งที่เอามาเทียบว่ามันแม่นยำไม่แม่นยำก็ต้องเอาของที่แม่นยำกว่ามาเทียบถูกไหม เราเรียกว่า calibration การสอบเทียบ โอเคไหมครับ เคยได้ยินคำนี้ไหมสอบเทียบ โอ้ยหมอขึ้นแว่นตลอดเลยโทษที calibration calibrate โอเคไหมครับ เราจะต้องนำไปเทียบกับ ของที่ผิดพลาดและแม่นยำน้อยอ่า ที่มีที่มีเขาเรียกว่าศักย์สูงกว่าตลอดเสมอ โอเคไหมครับ คุณเพิ่งเคยดูช่วงโควิดใหม่ๆ มีอาจารย์ด้านวิทยาศาสตร์คนหนึ่งทำคลิป YouTube แล้วเป็นที่ฮือฮากันก็คือไมโปรแฮกเตอร์ ได้ดูคลิปไหมไมโปร เซนติเมตรไม่เป๊ะเลย มุมก็ไม่ตรง ที่คุณใช้กันนะ นะครับเป็นเพราะอะไรครับ สกรีนกันมาซ้ำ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 ไม่เคยอะไรครับ calibrate หรือสอบเทียบเลย จริงป่ะ โอเคไหมครับ มันก็จะมีหนึ่งเซนติเมตรที่แท้จริง สิบห้าเซนติเมตรที่แท้จริงจริงไหม งงผมพูดไหมไม่งงนะครับ ทันนะ อ่าเอาไปเก็บ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราจะให้วันนี้นะครับเป็นการเรียกชื่อศัพท์ให้ถูก โอเคไหมครับ แล้วก็การกำหนดชื่อต่างๆของศัพท์ให้ถูกนะ แล้วก็เดี๋ยวระหว่างที่คุณกำลังเขียนศัพท์อะไรกันอยู่ ผมจะเข้าไปเช็คดูตาม ตามจดบันทึกของคุณนะครับ คุณสามารถหยิบไปเลย นะครับสองตู้นี้นะครับนะครับ และก็เดี๋ยวจะมีใบงานอันนึงให้ทำวันนี้ก็พอแค่นี้ โอเคนะ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ